สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
พลอยครับ
ครับผม
ก่อนจะเข้ารายการนะครับวันนี้ผมมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งครับ
อ่า อืม
แต่ผมไม่ได้มาขายตรงนะครับ
อ่า
แต่ว่ามันมีประโยชน์ครับต่อ
มาแนะนำเลย
ใช่ครับผู้ปกครองหลาย
ครับผม
ๆ คนที่มีลูกหลานเยอะๆ
อ่า
ก็คือสินค้าที่ว่าเนี่ยเขาอ้าวไปไหนแล้วล่ะครับเนี่ย
นี่ครับคุณเฟิร์สอ๋อ
เอาพลอยเอาไปใส่เนี่ยพลอยรู้เหรอครับว่าเขาชื่ออะไรครับ
โอ้โห Pomo Kids Watch ครับคุณเฟิร์ส
อ้าวรู้จักด้วย อย่างนี้ถามเลยครับ
อืม ครับผม
คุณสมบัติเขาคืออะไรครับเนี่ย
เอาไว้แจ้งเตือนครับดูว่าลูกหลานอยู่ตรงไหน
อือฮึ
ผู้ปกครองจะได้ไปตามถูกไม่หายแน่นอนนะครับ
อ่าฮะ ก็สรุปง่ายๆ คือเป็นนาฬิกาติดตามใช่ไหมครับ
โอ้โทรได้ด้วยคุณเฟิร์ส
เอาโทรได้อีกด้วย
ครับผม
สุดยอดจริงๆ
อืม
ก็คือลูกหลานเนี่ยไม่หายแน่นอน
อ่า แน่นอนครับ
แต่ที่แน่ๆครับ
ครับผม
พลอยครับถ้าใส่เนี่ยโดนแฟนเฉ่งนะครับ
อ่า
ถ้าหนีเที่ยว
อ้าว
ฉะนั้นผมแนะนำครับ
ครับผม
ถอดครับและ
แล้วเราไปทำไงครับ
ให้ลูกหลานไงครับ
อื
มีประโยชน์กว่าแน่นอน
มครับผม
แล้วก็ที่สำคัญครับถ้าใครสนใจเนี่ยเขามีเว็บไซต์ใช่ไหมครับ
อ่า อ่า ครับผม
เว็บไซต์ชื่ออะไรครับพลอย
pomohouse.com ครับ
ก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมกัน มีข้อมูลสำคัญครบ
อืม ครับผม
แต่ตอนนี้ครับ จบครับกลับเข้าสู่รายการเรา
อ่า กลับแล้ว
ใช่ครับ วันนี้ครับเรามีสมาร์ทโฟนสุดร้อนแรงมา preview กัน
เป็นกระแสอีกแล้ว
ใช่
ครับผม
รุ่นที่ว่าคือ
นี่เลยคุณเฟิร์ส
นั่นก็คือ
ASUS Zenfone 2 ครับ
Zenfone 2 ครับ พลอยครับนี่ก็เป็นสัญญาใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่พลอยเคยบอกว่าจะนำสมาร์ทโฟนสุดร้อนแรงอย่าง Zenfone 2 มาคุยกัน
อืม อ่า ครับผมเพิ่งเปิดตัวไปเลยที่อินโดนีเซีย
ใช่ อ่าฮะ
ครับผม
น่าจะ
อืม
มีความน่าสนใจมากกว่าเดิม
โอ้คนไทยอยากรอดูเลยคุณเฟิร์ส
แต่ก่อนอื่นครับผมสงสัยนิดนึงแล้วกัน
อืม อ่า
ผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะสงสัย
ครับผม
ทำไมครั้งนี้มาด้วยเลข 2 ครับ จากเดิมที่ 4 5 6
อ่า
แล้วทำไมครั้งนี้ไม่ 7อะครับพลอย
ก็เรียกได้ว่ารุ่นเนี้ยก้าวเข้าสู่
อือฮึ
generation ที่2เขาแล้ว
อ่าฮะ
ของ Zenfone เนี่ยนะครับคุณเฟิร์สส่วนรุ่นแรกเนี่ยที่ใช้คำว่า
ครับผม
456 ก็คือเป็นขนาดของหน้าจอ
อ่าฮะ
ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเลือกซื้อได้ถูกว่าต้องการขนาดเท่าไหน
อ๋อก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ
อ่าครับผม
ตอนนี้เรามาดูที่ดีไซน์ดีกว่าพลอยดีไซน์เนี่ยเห็นเขาว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่น
อ่า
Gen 1 ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
เริ่มกันที่อะไรบ้างครับพลอยที่เปลี่ยนแปลง
ถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ย
ครับผม
จะไม่ค่อยเห็นนะคุณเฟิร์ส
อ่า
แต่พอด้านหลังเนี่ยจะเริ่มรู้แล้วกับด้านข้างเนี่ยนะคุณเฟิร์สอย่างด้านข้างเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าไม่มีปุ่มเลย
อ่า ก็คือปุ่มเนี่ยเขาหายไปอยู่ด้านหลัง
อ่าครับผม
ซึ่งคล้ายไหมครับ
อ
ก็คล้ายสักแบรนด์หนึ่งนะ
ืม ครับผม
โอเคก็คือเป็นปุ่ม power
อ่า
อยู่ข้างบน
อืม
ซึ่งก็อยู่ข้างบนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าย้ายตำแหน่งอยู่ตรงกลาง
ครับผม แต่มันกดยากนะครับคุณเฟิร์ส
ผมก็สงสัยนะครับว่าทำไมไม่ทำอยู่ด้านข้างอะครับพลอย
อ่า อื อาจจะเป็นเพราะว่าขอบของตัวเครื่องเนี่ย
อ่าฮะ
จะเล็กลง
ก็คือขอบเล็กลงก็เลยทำให้วางปุ่มลำบากขึ้น
อ่า ครับผม
แล้วเนื่องจากด้านหน้าด้วยใช่ไหมครับที่เขามีการขยายหน้าจอ
อืม ครับผม
ให้พื้นที่กว้างขึ้น
อ่า
ก็เลยทำให้ขอบของจอเนี่ยไปใกล้กับขอบของตัวเครื่องด้วย
อืมใช่ครับคุณเฟิร์ส
ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
ในขณะที่ฝาหลังเนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือเขามีการเล่นลวดลายด้วยใช่ไหมครับก็คือเป็น
อ่า นี่เลย ครับผม
hairline
อืม
ก็คล้ายอีกแล้วครับคล้ายสักรุ่นหนึ่งเหมือนกัน
อ่า แต่ต้องยอมรับว่าสวยขึ้นนะคุณเฟิร์ส
อ่าฮะ
ครับผม
ก็คือดีไซน์โดยรวมแล้วดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ดูสวยงาม
อ่า
ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับพลอยเขาให้อะไรมาบ้างครับ
ครับผม จะเห็นได้ว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั้งหมดนะครับคุณเฟิร์สก็คือสาย
อ่าฮะ
USB
อ่า
หูฟัง In-ear แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟแล้วก็คู่มือ
ครับผม อ่า และที่สำคัญคือเขาให้จุกเปลี่ยนหูฟังมาด้วย
ขนาดไซส์ครับคุณเฟิร์ส
อ่าฮะ
หูเล็กหูใหญ่ไม่เท่ากัน
ก็จัดไป
ครับผม
ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคดีไหมครับสเปคเป็นอย่างไรบ้างครับพลอย
อืม ก็หน้าจอเนี่ย IPS 5.5 นิ้วครอบทับด้วย
ครับผม อือฮึ
Gorilla Glass 3ความละเอียด
อือหือ
Full HD
ก็คือ 1080p
น้อยไปไหมครับคุณเฟิร์ส
ผมว่าแค่นี้ก็ตาแตกแล้ว
ส่วนหน่วยประมวลผลเนี่ย
ครับผม
ใช้ของ Intel
อ่าฮะ
ความเร็ว 2.3 กิก
ซึ่งเป็น Intel ที่เป็น Generation ล่าสุดใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ทาง ASUS เนี่ยเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับของ
อืม
Snapdragon 801 ด้วย
เขาบอกเร็วแรงมากคุณเฟิร์ส
อันนี้ต้องไปลองดูครับผม
แต่จุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้เลยคือ
นั่นคือ
แรมขนาด4 กิกะไบต์ครับคุณเฟิร์ส
โอ้โห เขาเรียกว่า
ถือได้ว่ารุ่นแรกของโลกคุณเฟิร์ ส
the first smartphone ที่มาพร้อมแรม4
ครับผม
กิกโอ้โห เยี่ยมยอดจริง
และที่สำคัญนะครับคุณเฟิร์สมาพร้อม
ครับผม
ROM ขนาด32 กิกะไบต์
มาตรฐานที่ยกขึ้นนะครับจากเดิม 16
ครับผมพร้อมด้วยแบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์
ครับผม ขยับเข้าไปใกล้รุ่นท็อปมากขึ้น
รองรับ 3G 4G LTE และ NFC ด้วย
ครับผม NFC มาแล้วนะครับ แล้วเขารันบนระบบปฏิบัติการอะไรครับพลอย
Android 5.0 Lollipop ครับคุณเฟิร์ส
ครอบทับด้วย Zen UI เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย
อันนี้ก็จุดเด่นเขาเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เขาเพิ่ม micro SD ได้ไหมครับ
ได้ครับคุณเฟิร์ส
โอ้โห รองรับสูงสุดเท่าไหร่ครับ
128 กิกะไบต์ครับ
โอ้โห32บวก 128 หักลบเล็กน้อยเหลือเฟือครับ
โอ้โห
ก็เรียก
ขึ้นเลยครับคุณเฟิร์ส
ขึ้นทำไมครับพลอย
มันเยอะครับ
พลอยดู อ๋อผมนึกว่าพลอยดูหนังนะครับ หนังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อืม ครับผม
เอาเป็นว่าก็นี่คือเป็นสเปคโดยรวมนะครับของ
อ่า
Zenfone 2 ที่น่าสนใจ แต่เดี๋ยวครับเดี๋ยวสเปคทั้งหมดนี้ครับเขามาในโมเดลครับ
ครับผม อืม อ่า
โมเดลที่ชื่อว่า ZE551ML ครับ
อ๋อต้องสังเกตนิดนึงก่อนซื้อนะครับ
ใช่ครับซึ่งโมเดลนี้เนี่ยเป็นโมเดลรุ่นท็อป
อ่า ครับผม
ซึ่ง ZenFone เนี่ยเขามีหลายโมเดลยังไงตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
อืม แต่จะดูยากนิดนึงนะคุณเฟิร์สต้องสังเกตนิดนึงนะครับก่อนซื้อ
หลังกล่องเลยครับดูหลังกล่องเห็นแน่นอน
ครับผม ครับผม
ทีนี้มาดูในส่วนของจุดเด่นครับพลอย
อะไรครับคุณเฟิร์ส
จุดเด่นหรือไฮไลท์ของ zenfone 2 เนี่ยถ้าให้พูดเนี่ยวันหนึ่งไม่มีหมดแน่นอน
อ่า ว่าผมรอได้ครับคุณเฟิร์ส
อ้าวเวรกรรมแล้วครับ <laughs> เพราะว่าเยอะมาก
อืม
ฉะนั้นผมขอหยิบยกมาสักเล็กน้อยมาแนะนำกัน
ครับผมอืม อ่า
อย่างแรกที่อยากแนะนำก็คือเรื่องของกล้องถ่ายรูปครับ
โอ้สำคัญเลยครับผม
ใช่ครับโดยที่ zenfone 2 เนี่ยเขามาพร้อมกล้องถ่ายรูปหลังนะครับความละเอียด
อืม อ่า
13 ล้านพิกเซล
โอ้น้อยไปไหมคุณเฟิร์ส
เพราะ โอ้โหผมว่าเป็นมาตรฐานชายไทยเอ้ยมาตรฐานสมาร์ทโฟนสมัยนี้ครับ
อ๋อ ครับผม
ครับผมนอกจากนั้นครับเขามาพร้อมไฟแฟลชครับ
อืม
Dual Tone
คืออะไรครับคุณเฟิร์ส
Dual Tone ก็คือไฟแฟลช2สีครับ
อืม
ก็คือมีสีขาวสีเหลือง
มีประโยชน์คือ
เขาทำให้หน้าใสและนวลขึ้นในกล้องเนี่ยครับเขามาพร้อมเทคโนโลยี Pixel Master ที่มีการอัปเกรดขึ้น
โอ้พัฒนาไปอีกแล้ว
ใช่ครับโดยที่เวอร์ชันนี้เนี่ย
ครับผม อืม
ทาง ASUS เขาบอกว่าถ่ายภาพแบบ Low Light ได้ดีขึ้น
อ๋อ
โดยที่ภาพ Low Light หรือว่าถ้าเลือกโหมด Low Light เนี่ยครับจะมีการบีบอัดไฟล์ภาพ
อืม อ่า
ให้เหลือความละเอียดเพียง3ล้านพิกเซล
อ่า
ก็เลยทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น
อืม
ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็คล้ายๆอีกแล้วครับพลอยสักรุ่นหนึ่งแล้วกัน
อ่า คุณครับ
ใช่ครับ และที่สำคัญครับเขาไม่ได้มาเฉพาะกล้องหลังครับ
อืม อ่า
กล้องหน้าครับที่มีความละเอียด5ล้านพิกเซลเขาก็ใส่เทคโนโลยีนี้มาด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ก็คือใส่ใจทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง
ใช่ครับเมื่อเราพูดถึงกล้องหน้าแล้วเนี่ยเราก็ขอเอ่ยหน่อยว่าเขาใช้เลนส์มุมกว้างใช่ไหมครับพลอย
ครับผม อืม อ๋อ
กว้างเท่าไหร่ครับ
85องศาครับคุณเฟิร์ส
โอ้โหยาวถึงเชียงใหม่เลยนะครับ
โอ้โห เลยไปนู่นเลยครับพม่าเลย
โอ้โหยาวจริง
ครับผม
และที่สำคัญครับไม่ได้ยาวอย่างเดียวครับเขามาพร้อมโหมดถ่ายภาพเซลฟี่พาโนรามา
อืม อ่า อืม
ก็คือเป็นการถ่ายภาพแนวยาวครับโดยกล้องหน้า
อ่า 10-20คนก็ได้
จัดไปครับ
ครับผม
ทีนี้เรามาดูในส่วนต่อมาที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ Snap View ครับ
อ่า ครับผม อืม
Snap View เนี่ยเป็นการแยกโปรไฟล์การใช้งานบนเครื่องออกจากกันโดยสิ้นเชิง
อ๋อ อืม
พออาจจะงงก็คือสมมุติผมตั้งใน A
อ่า
พลอยชื่อใน B
ครับผม
เมื่อผมใช้ Account ของนาย A ครับผมลงแอปทุกอย่างเนี่ย
อืม อ่า
มันจะไม่ไปปนกับนาย B ที่เป็นของพลอยครับ
อ๋อ
ในขณะเดียวกันครับ
แยก user เลยครับผม
ของ ใช่ของนาย B ก็จะไม่ปนของนาย A
อืม
เรียกว่าแยกออกจากกัน
อ่า
แล้วนอกจากนั้นครับเขายังล็อกรหัสด้วย
ครับผมอ่า
pattern
อืม
หรือพูดง่ายว่าเป็นการลากจุดครับไปตามจุดต่างๆใช่ครับก็คือพูดง่ายว่าถ้าไม่ใช่เจ้าของก็ไม่รู้ครับ
อ่า คือจำยากเลย ครับผม ครับผม
และนี่ก็เป็นส่วนที่2ที่น่าสนใจสำหรับในส่วนที่3ครับ
อืม อืม
Zen UI ครับการอัปเกรดขึ้นมา
ครับ อืม
พร้อมกับเพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆเพียบเลยแต่ว่าขอหยิบยกมาสักเล็กน้อยแล้วกัน
อ่า คืออะไรครับคุณเฟิร์ส
อย่างแรกครับเขามีการเพิ่ม tap tap
อ๋อแท็บคืออะไรครับ
tap tap เนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่างครับพลอย tap tap อย่างแรกครับคือการ
อ่า
tap tap ไปที่หน้าจอครับ2 ทีเพื่อเป็นการปลุกเครื่อง
อืม อ๋อไม่ต้องใช้ปุ่ม power
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้มาดูใน tap tap ส่วนที่ 2ครับ tap tap ไปที่ปุ่ม
ครับผม
Home ครับเพื่อเป็นการปรับขนาดแอปพลิเคชัน
อ่า อ๋อเวลาจะใช้แอปมือเดียวเนี่ยใช้สะดวกขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาและยังไม่หมดครับ Zen UI เขายังมาพร้อม
ครับผม
Gesture ครับ
อ่า
ก็คือเป็นการสั่งการด้วยการเขียนครับ
อื
ก็คือเมื่อเครื่องอยู่ในโหมด
ม
Sleep เนี่ยพอสามารถเขียนตัวอักษรลงบนหน้าจอเพื่อเรียกเมนูลัด
ครับผม เปิดฟังก์ชันได้เลย
ใช่อย่างเช่นพออยากจะเข้าคาเมล่า
อ่า
วาดตัว C บนหน้าจอครับเครื่องก็จะทำการใช่เครื่องก็จะทำการเข้าสู่กล้องถ่ายรูปทันที
ขณะหน้าจอปิดอยู่ครับผม อ๋อสะดวกมากครับคุณเฟิร์ส
ใช่ครับนี่ก็เป็นฟีเจอร์และไฮไลท์ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อ่า ครับผม
ส่วนใช้จริงยังไงก็ลองติดตามดูในรีวิวตัวเต็มของสยามโฟนใช่ครับต่อมาพอในเรื่องของราคาครับราคาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้แล้ว
อืมมีให้ชมแน่นอนครับผม อ่า อืม อืม
เราเริ่มกันที่ตัวที่เราถืออยู่เลยครับโมเดลรุ่นท็อปสุดราคาเท่าไหร่ครับพลอย
ครับผม นี่เลยคุณเฟิร์สตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ
11,990 บาทครับ
เรียกได้ว่า
มาท้าชนเลย
สเปค up ขึ้น
ครับผม
ราคาก็ขยับขึ้น
อ่า
ใช่ไหมครับแต่ด้วย
เป็นไปตามกลไกตลาดครับคุณเฟิร์ส
เขาชูจุดเด่นก็คือแรม4 กิกฉะนั้นราคานี้
อืมรุ่นแรกของโลก
ใช่ฉะนั้นราคานี้เนี่ยต้องลอง
ครับผม อ่า
แล้วแต่ผู้ใช้งานแล้วกันนะครับสำหรับสีตัวเครื่องเนี่ยเขามาด้วยกัน5สีครับ
ครับผม ครับผม โอ้จัดเต็มเลย
เริ่มกันที่ขาว
อืม
ดำ
ครับผม
ม่วง
อืม
แดงและจบด้วยทองครับ
อื
เรียกได้ว่าเป็นสีที่นิยมมากครับ
ม มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับผม
ใช่ครับเป็นสียอดนิยมจริงแล้วต้องติดตามดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะวางจำหน่ายปลายเดือนพฤษภาคมจริงหรือไม่
อืม ครับผม อ่า
สำหรับตอนนี้เนี่ย
ครับผม
เวลาหมดเวลาซะแล้วครับพลอย
ครับ
เราคงต้องลาแล้วใช่ไหมครับ
ไปแล้วครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ